เนื้อพรีเมียมมาเต็มโต๊ะเลย สเต็กเนื้อพรีเมียมดูลายนะ สวยๆเลย ฟังเสียงฉู่ฉี่ของเนื้อนะคะ พิคันย่านะคะขึ้นมาแล้ว medium rare สุดๆ พิคันย่าคำแรก อร่อยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ช่อง Nonny Eat and Go พาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เราพามาทานบุฟเฟ่เนื้อที่เป็นเนื้อพรีเมียม แล้วก็รีวิวนะร้านนี้นะ ขึ้นอันดับของบุฟเฟ่สายเนื้อเลยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เนื้อธรรมดานะ มันเป็นเนื้อ dry age ค่ะ เนื้อ dry age มันคืออะไร คุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบเนาะนนก็เพิ่งจะทราบวันนี้เองเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ซึ่งราคาดีมากบุฟเฟ่พรีเมียมเลยนะ เนื้อพรีเมียมจัดเต็ม ราคาแบงค์เทามีทอนนะคะ ร้านนี้ก็คือร้าน Butcher Boy ซึ่ง Butcher Boy เนี่ยนะคะ เป็นร้านฮาลาลด้วยนะ แล้วก็มีทั้งหมด 3 สาขา สาขานี้วันนี้เรามาทานกันที่ Home Pro แจ้งวัฒนะ แล้วก็มีสาขาที่ 2 คือ Home Pro ราชพฤกษ์แล้วก็มีที่ Home Pro รังสิตด้วยนะคะ ก็คลิปของพวกเราเนี่ยนะ คือเป็นคลิปที่มาทานเองจ่ายเองไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ตรงเหมือนลูกค้าที่ walk in มาทานเลย ก่อนอื่นนะคะที่จะเข้าไปทานกันรบกวนนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ช่อง Nonny Eat and Go พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปบุฟเฟ่โปรโมชั่นโรงแรมดีๆ แล้วก็อาหารอร่อยๆ พาคุณผู้ชมไปทานกันนะคะ รบกวนช่วยกด Subscribe กันด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ กดการสั่งอาหารเป็นการกด QR code แป๊บเดียวเนื้อพรีเมียมมาเต็มโต๊ะเลย แล้วก็ตอนเดินเข้ามานะกลิ่นหอมแบบควันของกลิ่นเนื้อนะ หอมมากเลย แล้วก็มีเนื้อจัดเต็มแบบนี้ในราคา 999 บาทเน็ตนะคะ แล้วก็มีอาหารต่างๆ ตามเมนูที่เราจะให้ดูนะ มีไอติม มีรวมน้ำต่างๆด้วย แล้วก็เนื้อนะ หอมมีแซลมอนต่างๆ มาล้มวัวกันอีกทีนึงเลยค่ะ สเต็กเนื้อพรีเมียมของเรามาแล้วนะคะ ดูลายนะ สวยๆเลย เป็นเนื้ออะไรบ้างนะคะ
ครับตัวนี้ตัวมันเยอะเป็นตัว popular มากคือตัวพิคันย่า dry aged พิคันย่านะครับ
ไดเอทพิคันย่า
ตัวนี้จะมีมันน้อยลงมาอีกนิดนึงก็คือตัว chuck eye นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว rib eye นะครับ จะเป็นเนื้อแดงมากกว่า วิธีกินจะเห็นว่าเราได้โรยเกลือกับโรยพริกไทยตัวที่ตัวแพงลงไปก่อน
ย่างกันเลย
แล้วเวลา เอาไปปิ้งนะครับ ก็จะใช้เอาด้านที่เป็นเกลือกับพริกไทยลงก่อนเพื่อให้เกิดความหอม
นี่ เอาด้านพริกไทยลงนะคะ มันก็คือจะหอมๆแบบนี้ ฟังเสียงฉู่ฉี่ของเนื้อนะคะ พิคันย่านะคะขึ้นมาแล้ว medium rare สุดๆ น้ำในเนื้อแบบออกมาแบบนี้เลย ควันฉู่เลยค่ะ อันนี้เป็นสเต็กนะ เพราะฉะนั้นชิ้นมันมีความหนา โอ้โห มีความแบบควันขึ้นแล้วก็น้ำแบบกำลังซึมแบบ medium rare แบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ เต็มคำเดี๋ยวลองทานเปล่าๆดูก่อนนะ แล้วค่อยจิ้ม คุณผู้ชมต้องบอกตามตรงว่านนท์อ่ะไม่ใช่สายเนื้อที่แท้ทรูแบบเนื้อล้วนแบบนี้นะคะ แต่ว่าพิคันย่าคำแรกอร่อยมาก คือเนื้อมันนุ่มฉ่ำแล้วมันเห็นหนาๆแบบนี้นะ คือมันไม่เหนียวเลยอ่ะ มันมีความแบบเคี้ยวง่ายๆ หอมๆแบบเฮ้ยอร่อยจริงๆค่ะ พิคันย่าอันนี้ผ่านเด็ด แล้วก็อ่ะคราวนี้นะ เรามาลอง ทานกับไข่ เห็นเขาบอกให้ทานกับไข่แบบเนี้ย นี่มันก็จะมีความแบบหวานๆเค็มๆของน้ำจิ้มนี่นะคะ เยิ้มๆแบบนี้เลย โอ้โห ยิ่งจิ้มไข่ไปนะคะ มีความแบบเพิ่มความเค็มความหวานของตัวไข่อะแล้วมันก็เยิ้มๆอะ ดีดีมากเลยพีคันย่าผ่านมาก เดี๋ยวมาลองตัวใหม่นะ ไปนะคะ เป็นส่วนของ chuck eye นะ chuck eye คุณแฟนบอกว่ามีความต้องเคี้ยวมากกว่านิดนึงนะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูซอสกันก่อนนะคะ ที่เนี่ยเขาก็จะมีซอสทั้งหมด 3 ซอสนะคะ ก็จะมีพอนสึบาร์บีคิวเกาหลี แล้วก็มิโซะเนยถั่ว แล้วก็ให้มีใส่มัสตาร์ดได้ด้วย เดี๋ยวเราลองชิมอะไรก่อนดี เอาบาร์บีคิวเกาหลีก่อนนะ อันนี้เป็นส่วนของ chuck eye นะคะ ซอสบาร์บีคิวเกาหลีอร่อย มันทำให้เพิ่มความแบบหวานๆน่ะ ไหนลองชิมพอนสึให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะ สรุปว่า chuck eye นะ เห็นว่าคิดว่าตอนแรกว่ามันจะเหนียว มันไม่มีความเหนียวเลยค่ะ มันแบบนุ่มๆ แต่มันไม่ได้ถึงกับแบบละลายในปากยุ่ยๆนะ มันจะมีแบบ texture ให้เคี้ยว แต่ว่าอร่อยมาก มาดูเมนูกันนะคะ Butcher Boy เป็นเนื้อพรีเมียม ส่วนมากก็คือเป็นเขาบอกว่าเป็นเนื้อ Black Angus จากออสเตรเลียนะคะ ราคา 999 บาทเน็ตนี่ มีชุดยากินิกุ มีสเต็กเนื้อ dry age มี ribeye มีสเต็กเนื้อ chuck eye แล้วก็สเต็กเนื้อพิคันย่า ส่วนตัวยากินิกุนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเหมือนกัน ribeye chuck eye แบบนี้แบบหั่นบางๆนะคะ แล้วก็มีสันคอแองกัส 270 วัน แล้วก็คารูบิแองกัสแบบมันแทรกเลย แล้วก็มีของทานเล่นด้วยนะ มีไส้กรอกเยอรมันนะคะ แล้วก็มีชาบูด้วยนะ ชาบูนี่เนื้อน่าจะเปื่อยเลย แล้วก็แซลมอน dry age มีแซลมอน dry age mix แซบมีหอยนางรม ข้าวผัดมันเนื้อแองกัสนะคะ ต้มแซ่บเนื้อร่องซี่โครงอันนี้น่าจะแซ่บๆแล้วก็ไข่ออร์แกนิกซอสซีอิ๊ว แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีไอศครีม ribeye นะคะ ตอนนี้เป็น คิวของ ribeye ลงไปแล้ว ปริง ดูความ ฉ่ำของเนื้อนะ นี่เราจะจิ้มน้ำจิ้ม มิโซะน้ำจิ้มเนยถั่ว แล้วก็มีคัสตาร์ดนิดๆ หูคุณผู้ชมคะ คือมันอร่อยทุกเนื้อเลยอันนี้นนพูดจริงๆรีวิวจริงจากใจเลยอะคือมันไม่เหนียวเลยอันนี้ ribeye คือมันแบบนุ่มๆแล้วยิ่งจิ้มซอสมิโซะนะคือซอสทุกอย่างอร่อยทุกรสเลยแล้วแต่ว่าใครชอบนะคะแล้วถ้ายิ่งได้จิ้มไข่เยิ้มๆนะเฮ้ยมีความแบบดีงามมากเชื่อแล้วว่าทำไมที่นี่ถึงแบบขึ้นเป็นรีวิวที่1นะคะ อันนี้พริกไทยนะคะขอดูขวดพริกไทยหน่อยโอเคบอกว่าอันนี้เป็นพริกไทยนำเข้าที่อร่อยที่สุดเอ้ยที่แพงที่สุดใช่ไหม โอเค แล้วบอกว่ามันจะทำให้เป็นยังไงนะคะพ่อเนื้อหอมเหรอ
มันจะทำให้ขับความหอมของเนื้อ
ของเนื้อ
ครับ
นี่แบบนี้ โรยไปทั้งหมดแล้วค่ะพริกไทยแล้วก็เอาด้านที่เป็นพริกไทยอะ ลง แล้วก็โรยเกลือด้วยนิดหนึ่ง พร้อมย่างหรือยังคะ
โอเคครับ
ลุยค่ะ
พี่คันย่า
นี่นะคะนี่ส่วนไหนนะคะ
พี่คันย่าครับเป็นยากินิกุ
มีความ นนมีความสับสนจำเนื้อไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นพิคันย่านะคะ
ต้องลงแป๊บเดียวแล้วขึ้น 4วิ
อันนี้เป็นเนื้อแบบแร่บางนะ4 วินาทีใช่ไหมคะพ่อพิคันย่าค่ะ ขอจิ้ม ไข่เพื่อเพิ่มรสชาติ อุ๊ยน่ากินมากอ่ะแค่ยังไม่เข้าปากยังรู้สึกอยากกินเลยค่ะมานะคะคุณผู้ชม นุ่ม มันบางด้วยไงมันก็แบบนุ่มละลายเคี้ยวแค่แบบไม่กี่ทีอ่ะเนื้อมันก็แบบยุ่ยไปหมดแล้วมันมีความหวานในตัวแล้วถ้าจิ้มน้ำจิ้มใครชอบน้ำจิ้มนะ เด็ดมากๆเดี๋ยวมีไปต่อที่สายพันธุ์อื่นกันต่อค่ะ อันนี้เป็นส่วนของชักอายนะคะ ลงจัดไปเลยค่ะพ่อ4 วิปึ๊บโอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชม น่าทานมากค่ะ ในจานนี้นะคะเป็นชักอายกับลิปอาย ชิ้นบางๆแบบนี้จิ้มอะไรดีหนอจิ้มไข่ดีกว่า มาให้ดูนะคะ พอจิ้มไข่เข้าไปแบบนี้นะ โอ้โห มันเด็ดมากเลยนะคะ มาค่ะ ทานร้อนๆดีมาก ความแบบนัวๆของไข่ ความนุ่มของตัวเนื้อ ขอบอกว่าอร่อยหมดทุกเนื้อ แยกไม่ออกว่าเนื้อไหนเป็นเนื้อไหนนะคะ เพราะมันมีความแบบนุ่มๆหมดเลยอะ ชิ้นใหญ่ ไว้ตามมาทานกันนะ 999 บาทอะอร่อยมากเลย อย่าเพิ่งปิดไปไหนนะคะ เดี๋ยวเรามีแบบเมนูเด็ดๆ คารุบิอะไรเงี้ย มาทาน คารุบินะคะ แล้วก็อันนี้
สันคอแองกัส
สันคอแองกัสค่ะ
270 วัน
โอเค น้องกำลังตามลงไปนะคะ สันคอแองกัส 270 วัน มาค่ะ เนื้อ 3 สายพันธุ์ประชันกันไปเลย อันนี้เป็นคารุบิ คารุบิเนี่ย มันจะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวนนท์จะทานแบบ ไม่จิ้มอะไรเลย มันจะได้แบบรสชาติแบบ origi ของเนื้อนะ ไปค่ะ คารุบิ นุ่ม หวานละลาย คือไม่ได้จิ้มอะไรนะ มันมีความหวานของเนื้อ แต่ว่ามันมีมันแทรกในเนื้อ คือถ้าใครไม่ชอบมันๆนะ คือมันไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ อาจจะทานได้ไม่หลายชิ้น แต่ถ้าใครชอบมันนะ อันนี้คือคารุบิคือที่หนึ่งอะ เนื้อมันมันแทรก ต่อไปอันนี้เป็นสันคอแองกัส 270 วัน ให้ดูความใหญ่ของ โอ้โห ห้อยกันขนาดนี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะ เพราะมีความชอบน้ำจิ้ม มันก็จะเพิ่มความหวานของเนื้อนะคะ มาค่ะ อันนี้เป็นเนื้อที่มีความเหนียวสุดในร้านแล้วนนว่า แต่ขนาดเหนียวสุดนะ ไม่ใช่เหนียวนะ มันแค่ต้องเคี้ยวนานหน่อย อร่อย อีแองกัส 170 วันเนี่ย สงสัยมันจะ อยู่นานไปหน่อยเนาะ 270 วัน อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นพรีเมียม Marble Score 89 เนื้อวากิวนะคะ เราจิ้มน้ำจิ้มเกาหลี มาค่ะ ดี มีความนุ่ม หวาน ไม่เหนียว เคี้ยวได้อร่อย อร่อยมากค่ะอันนี้ เนื้อ dry age นะคะ ก็คือตู้นี้ค่ะ ตู้นี้เขาเอาไว้ทำกระบวนการ dry age ของเนื้อนะ dry age เนี่ยคือกระบวนการที่เอาเนื้อมาบ่มในอุณหภูมิ 0-5 องศา แล้วก็ควบคุมความชื้นที่เหมาะสมนะคะทำให้ย่อยของในเนื้อเนี่ยมันจะย่อยตัวไฟเบอร์ของกล้ามเนื้อทำให้เนื้อมีความนุ่ม แล้วก็น้ำระเหยออกจากเนื้อนะคะทำให้มีความหอมมากขึ้น รสชาติเข้มข้นมากขึ้น ก็เลยเป็นเนื้อที่มีความอร่อยกว่าเนื้อธรรมดานะ เวลาแล้วแต่เลย 30-45 วันนะคะ แต่ว่าร้านนี้เขาบ่มประมาณ 7-14 วัน ตู้นี้ราคาเป็นแสนแสนนะ แล้วก็มีแซลมอน dry age ด้วย แต่ว่าตอนนี้คือตัวเนื้อเนี่ยไม่ได้เห็นอยู่ในตู้นี้ เพราะเขามีสาขาใหญ่อยู่ที่อีกที่หนึ่งมีแซลมอน dry age มันจะทำให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ แซลมอน Dry Age นะคะ มาดูเนื้อเต็มๆกัน แซลมอน Dry Age มันก็คือจะเป็นการเอาน้ำจากแซลมอนออก มันจะทำให้แบบเนื้อแบบหนึบลดความคาว แล้วก็รสชาติจะเข้มข้นขึ้น ดูเนื้อนะ ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย ไม่เคยกินแซลมอน Dry Age ที่ไหนเลยอะ มาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติแตกต่างยังไงจากแซลมอนธรรมดา คือรสชาตินนว่ามันจะหนึบกว่าแซลมอนธรรมดา แต่คิดว่าความหวานของตัวแซลมอนน่ะนนว่ามันน้อยลงไปนิดนึงค่ะ กลิ่นความคาวของแซลมอนมันก็เลยหายไป มันก็จะเป็นแบบหนึบๆ ก็ทานเพลินๆดีนะคะ เมนูนี้นะคะน่ากินมากแซลมอน Dry Age mix แซ่บเขาจะใส่มากับน้ำยำ แล้วก็ผสมวาซาบิมาด้วย คือปกตินนจะกินวาซาบิไม่ค่อยได้นะ มาลองชิมกัน ดูเนื้อชิ้นใหญ่มาก มันน่าจะเป็นเมนูที่แบบแซ่บๆ แล้วก็ตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะ วาซาบิ แต่ว่าไม่เยอะไปนะคะ กำลังแบบมันซ่าๆขึ้นจมูก อร่อย ขนาดมันปกติไม่กินนะ แต่ว่ากินได้ เดี๋ยวสั่งอีก มันจะมีความเปรี้ยวของน้ำยำ แล้วก็วาซาบิซ่าๆนิดนึงแซลมอนเคี้ยวแบบเนื้อแน่น แล้วก็มีความแบบกรอบของสาหร่าย เมนูนี้ดีดีตัดเลี่ยนดีด้วยค่ะ เบคอนเนื้อนะคะ เบคอนเนื้อนะคะ เป็นแบบเนื้อส่วนคารูบิที่เอามาลมควัน แล้วก็เป็นสูตรลับแบบปรุงพิเศษของทางร้านนะคะ ปกติเราไม่ค่อยได้ทานเบคอนเนื้อตรงไหนนะ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็มีแฮมเบอร์ก มีไส้ย่างนะคะ เมนูแบบเยอะจัดเต็มมากอะ่ะ ดูนะคะ เบคอนเนื้อส่วนของคารูบิ อืม อือหือ อืม อืม หืม หลายหือนะ ยิ่งเคี้ยวไปยิ่งอร่อยอ่ะ ที่หือเยอะๆนี่คือมันแบบพอเคี้ยวไปแล้วมันจะได้รสชาติของตัวเบคอนหอมๆ พอเคี้ยวไปอีกมันก็แบบหวานๆ เค็มๆออกมาเฮ้ยเบคอนอร่อยมาก ถ้ามาอย่าลืมสั่งกันนะคะ เบคอนเนื้อมันนี่เป็นส่วนของคารูบิและเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเลย แฮมเบอร์กนะคะ แฮมเบอร์กเนื้อ ไม่ต้องไปต่อคิวแบบเยอะๆ หลายๆชั่วโมงนะ อันนี้มันเป็นกลมๆ แต่ว่าเราก็คือแบบทำซอยมันเป็นชิ้นเล็กๆ มาชิมกันค่ะ ดีค่ะ แต่มันมีความต้องเคี้ยว มันจะมีแบบเอ็นๆอยู่ในตัวเนื้อด้วย แต่ว่ารสชาติดี หวาน อร่อยค่ะ ชาบูก็มีนะคะ เป็นเนื้อพิคันย่า ว้าว แล้วก็มีชักอาย มีน่องแก้ว บางๆแบบนี้เลย เนื้อจะต้องมีความนุ่ม โอ้โห จัดเต็มทั้งชาบูทั้งปิ้งย่าง เรามาชิมชาบูกันนะคะ เป็น น้ำดำ เนื้อพิคันย่า โอ้โห ควันขึ้นขนาดนี้ อันนี้จิ้มน้ำจิ้มพอนสึมาแล้วนะคะ เสียงสูง มีความนุ่มมาก มีความนุ่มแบบ ถ้าจะเรียกว่าละลายในปากก็ได้นะ มาชิมน้ำซุปนะคะ ตัวน้ำซุปไม่ได้แบบเข้มข้นมากนะ แต่ว่าก็น่าจะสะดวกต่อการที่แบบทานได้เรื่อยๆ แต่เนื้อ ดีมาก เนื้อนุ่ม ส่วนนี้เป็นชักอาย แล้วก็มีเนื้อน่องแก้วด้วยนะคะ ชาบูก็คือจะมี3เนื้อ ทานได้ชาบูทั้งปิ้งย่างอ่ะ จะหาที่ไหนในราคานี้นะคะ มาชิมกัน อันนี้จะมีความนุ่มน้อยกว่าพี่คันย่านิดนึง แต่ก็ยังถือว่าดีไม่เหนียวเลย ตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ บวก 79 บาท ได้รับเนื้อพวกนี้คือไม่อั้นนะ เป็นเนื้อตัวใหม่โบล่าเบรด มาเบิลสกอร์ 89 นะคะ เป็นเนื้อวากิว แล้วก็มี ribeye แบบนี้ด้วย ค่ะ อันนี้เนื้ออะไรนะคะ
อันนี้จะเป็น rib finger ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อที่ บวกเพิ่มเป็นเนื้อพรีเมียมแบบใหม่ที่ทางร้านจัดขึ้นมานะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษของเนื้อเป็นยังไงคะ
จะ ใช้เวลาย่างนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นเด้งๆกรุบกรับค่ะลูกค้า
เสียงเนื้อฉู่ฉี่เลยนะคะ กลิ่นหอมเลย rib finger นะคะ ตอนนี้ย่างเสร็จแล้ว Rib finger นะคะ มีความแบบหวานฉ่ำๆในตัวเนื้อ แล้วก็ไม่ได้เหนียวมาก แต่ชิ้นที่2ที่ทานไปอ่ะ มันมีความเหนียวแบบเขาบอกเลยว่ามันกรุบกรับกรุบกรอบอ่ะ มันต้องใช้ความเคี้ยวในตัวเนื้อ แต่ว่ามีความหวานฉ่ำๆในตัวเนื้อค่ะ ไส้กรอกเยอรมันนะคะ ตอนนี้เขามีไส้กรอกเยอรมันอย่างเดียวนะ ตัวเม็กซิกันเขาเลิกทำไปแล้ว เดี๋ยวมาดูไส้ข้างในกันนะ โอ้โห โอ้โห มาค่ะ เข้ามาใกล้ๆ มีความแบบเนื้อฉ่ำมาก น้ำแบบ อุ๊ย เห็นน้ำไหมอ่ะ มันแบบน้ำอย่างนี้ ดูไส้ โห เฮ้ย <laughs> น้ำพุ่งค่ะคุณผู้ชม โห หอมค่ะ รสชาติเข้มข้นเลยอ่ะ พอยิ่งเคี้ยวเคี้ยวไปนะ ความเค็มความหวานของตัวไส้กรอกอ่ะ มันจะออกมา อร่อย มีข้าวผัดมันเนื้อด้วยนะคะ มาทานกับข้าวผัดมันเนื้อหรือจะใส่กับน้ำจิ้มเนี่ยนนว่าต้องเด็ด ข้าวผัดมันเนื้อหอมมาก หอมเลย ถ้าใส่พวกซอสอย่างนี้ลงไปนะ มันจะแบบเพิ่มความหวานขึ้นมา อร่อย แต่ข้าวเนี่ยเราไม่ควรกินเยอะนะคะ มันตัดกำลัง เมนูแซ่บๆอีกอย่างนะคะ มีแบบต้มแซ่บเนื้อร่องซี่โครงมาให้แบบแซ่บๆกันด้วย ดูตัดเนื้อให้ดูนะคะ โอ้ มีความแบบตัดง่ายอ่ะ เป็นเนื้อตุ๋นที่แบบ ยุ่ยๆเลยอ่ะ นุ่มๆ น้ำต้มแซ่บนี่คือแบบแซ่บแบบกำลังดีเปรี้ยวๆ โอ้ มีความแซ่บ อร่อยนะคะอันนี้ ทานกันได้ ไอติมตบท้ายนะคะ มีของหวานตบท้ายล้างปากกรุบกริบให้ด้วย มีฮอกไกโด milk แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ราสเบอร์รี่เชอร์เบตนะคะ ฮอกไกโด milk อร่อย อร่อยอ่ะ ปกติจะไม่ค่อยชอบแต่มันเป็นนมนมหวานหวานเหมือนแบบ เหมือนกูลิโกะนิดๆนะคะ อร่อยมากเลย ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเข้มข้น ดีค่ะ โอ้ อันนี้เพิ่งจะเห็นนะคะ เป็นส่วนต่างๆของเนื้อนะ นี่ไงส่วน chuck ที่เรากินเข้าไป rib short loin แล้วก็ส่วนสะโพกนะ ก็จะมี sirloin tenderloin top loin bottom loin แล้วก็มีส่วน shank flank plate แล้วก็ brisket นะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ มีความอิ่มมาก Butcher Boy นะคะ คุ้มมาก ๆ เลยอ่ะ จะมาทานกับเพื่อนทานกับครอบครัวนะ ในราคา 999 บาท อันนี้เราล้มวัว Black Angus ออสเตรเลียไปประมาณเท่าไหร่นะพ่อ 4 ฝูง วัว ลงไปในพุงหมดเรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ลองมาลองดูนะคะ มีความคุ้มมาก ๆ เลยเนื้อพรีเมียมทั้งนั้น แล้วก็เป็น dry age ด้วย เนื้อคุณภาพดี ก่อนจะจากกันไปนะคะ วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดนะ ฝากช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ช่อง Nonny Eat and Go เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ1 subscribe จะสามารถสร้างแรงกำลังใจให้พวกเราได้มาก ๆ เลย บ๊ายบาย